ฝึกยืนค่ะ มีราวอลูมิเนียมจับอยู่ค่ะ เป็นการฝึกยืนหลังรับประทานยาเมื่อคืนค่ะ เราต้องจับราวอลูมิเนียมค่ะ จับเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยืนเป็นการกายภาพบำบัดร่างกาย หลังตอนเช้าตื่นอาบน้ำอะไรเสร็จค่ะ เราก็ต้องกายภาพร่างกาย เราต้องยืนให้มั่นคงก่อนค่ะ แล้วค่อยไปทำกิจวัตรประจำวัน ฝึกเลี้ยงน้ำในหูเท่ากันค่ะ วัดจากการก่อสร้างของห้องนอนห้องน้ำแล้วก็สิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นมาค่ะ สร้างขึ้นมาโดยที่วัดระดับความ เขาเรียกว่าอะไรอะไม้บรรทัดวัดน้ำอะค่ะ วัดความเอียงของพื้นผิวโลกค่ะ สร้างแล้วก็เราก็อยู่กับอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันเอียงขนานกับพื้นโลก